โอเคค่ะ เทคนิคถัดไปของ Savers นะคะ ก็คือตัว E E ย่อมาจากคำว่า exercise ค่ะ การออกกำลัง ซึ่งเป็นหนึ่งเทคนิคที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าอะไร <laughs> เพราะมีแมวมา <laughs> โอเค คือเอากลับมาค่ะทุกคน E คือ exercise การออกกำลัง การออกกำลังเหมือนเราทำสมาธิแล้ว แปลว่าเรา มันคือการออกกำลังทางจิตไปแล้วใช่ไหมคะ กายกับจิตต้องสัมพันธ์กันค่ะ ต้องแข็งแรงใกล้ๆกัน เพราะฉะนั้นคุณออกกำลังทางจิตไปแล้ว คุณต้องกลับมาออกกำลังทางกายด้วย ก็คือออกกำลังกายค่ะ แต่เทคนิคของหวายนะที่หวายใช้ประจำคือการเดินค่ะ โดยเฉพาะเดินนะคะ คุณเดินนั่นภาษาศาสนาพุทธอาจจะเรียกว่าเดินจงกรม แค่มีสติรู้ตัวกับปัจจุบันนะคะ แล้วคุณก็เดินเดินไป เดินคือหรือการออกกำลังอย่างหนึ่งมันไปช่วยทางจิตด้วยนะ เมื่อคุณเดินหรือคุณออกกำลังอะค่ะ แล้วเหนื่อยมากๆ เชื่อไหมว่าสมองมันจะหยุดคิด ไอ้ที่เราคิดแบบซ้ำซากคิดเยอะแยะไปหมดเลย มันจะหายไป มันจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันจริงๆ ร่างกายเราก็แข็งแรง หัวใจก็สูบฉีดโลหิต ไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ให้กับร่างกาย ร่างกายเราก็แข็งแรงขึ้น และหนึ่งอย่างที่สำคัญมันฝึกความคิดค่ะ ปกติสมองเรามันคิด 50,000 ถึง 70,000 เรื่องต่อวัน แต่เมื่อเราออกกำลังหรือเราเดินอย่างแบบไวๆนะ เดินอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน สมองเราค่ะ มันจะแบบถูกชัตดาวน์อ่ะ เพราะว่ามันคิดไม่ได้ เพราะร่างกายมันเหนื่อยแล้ว แล้วพลังงานลบที่มันค้างระหว่างวันของเรา มันจะถูกแบบขับเป็นพลังงานความร้อนออกมา คายปฏิฆะก็คือความไม่พอใจระหว่างวันหรือสิ่งที่เป็นพลังงานลบออกมา มันจะแบบทำให้เราอะค่ะรีบูสต์ตัวเองใหม่ โอ้มันเยี่ยมมากๆ แล้วถ้าอย่างของหวายอะเดินเช้าด้วย เดินก่อนนอนด้วย เอามันทั้งสองเวลาเลย ทำสมาธิอย่างเงี้ยนะคะ เช้าด้วย แล้วก็ก่อนนอนด้วย แล้วถ้าก่อนนอนนะ คุณมีเรื่องอะไรอยู่เต็มหัว แล้วคุณไม่เอาออกไปอะนั่นคือสาเหตุคุณนอนไม่หลับ get ไม่ get นะคะ มันก็จะคิดฟุ้งซ่านวนเวียนอยู่ในหัว แต่คุณลองค่ะ คุณลองไปเดินค่ะ เดินไวๆก็ได้ ให้หยุดสมองคิด โดยมาอยู่การเดินอย่างมีสติ แค่รู้ว่าเราเดิน เทคนิคอีกอันนึงที่หวายจะให้หวายจะอยู่กับลมหายใจออกนะคะ ปล่อยลมออกไม่โฟกัสลมหายใจเข้า การเข้าคือการเอา การลมหายใจออกคือการปล่อยออก คือการสละออก มันจะเคลียร์พลังงานลบออก และไอ้ความคิดฟุ้งซ่านที่อยู่ในหัวเราที่เรารับมาตลอดทั้งวัน มันจะถูกเอาออกไป แล้วคุณไปอาบน้ำแล้วคุณก็นอน โอ้ยนอนหลับสบายเลยค่ะ นะ เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ การออกกำลังสำคัญมากๆ จึงเป็นเทคนิคหนึ่งนะคะ ใน Miracle Morning ที่ชื่อว่า Saver นะคะ ให้คุณ Exercise ออกกำลังหรือเดินก็ได้นะคะ นั่นจะทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จจ้า